สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการบันทึกข้อมูลโปรแกรม LTAX สามพัน นะครับ ในกรณีที่มีบ้านหลายหลังบนที่ดินนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับผม นายชาติชายโฉมงามนะครับผม อาศัยอยู่บ้านเลขที่ สี่สิบแปด หมู่ เก้า ตำบลต้นมะม่วงนะครับ เป็นเจ้าของโฉนดที่ดิน จำนวนเนื้อที่หนึ่งไร่บนที่ดิน มีบ้านปูนซีเมนต์สองหลังนะครับ โดยหลังแรกนะครับเป็นของนายชาติชายโฉมงามนะครับ ใช้เป็นที่อยู่อาศัย และหลังที่สองเป็นของนายสุชาติโฉมงามนะครับ ใช้เป็นที่อยู่อาศัยและมีชื่อในทะเบียนบ้านนะครับ การบันทึกข้อมูลในกรณีนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมให้เราไปที่โปรแกรม LTAX สามพัน นะครับ เริ่มโดยคลิกเลือกทะเบียนทรัพย์สิน บันทึกและค้นหาข้อมูลเจ้าของทรัพย์สินนะครับ จากนั้นนะครับผมบันทึกชื่อเจ้าของที่ดิน ก็คือนายชาติชายนะครับโฉมงาม กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ ตำบลต้นมะม่วง อำเภอเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรีนะครับ บันทึกได้เลยครับ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วจะมีคำสั่งไปทะเบียนทรัพย์สินขึ้นมานะครับ ให้กดคลิกหนึ่งครั้งเพื่อบันทึกข้อมูลแปลงที่ดินนะครับ โดยสามารถเพิ่มแปลงที่ดินได้บริเวณด้านมุมบนขวามือนะครับ สีเขียวๆ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมายังหน้ารายละเอียดแปลงที่ดิน ถ้ามีรหัสแปลงที่ดินก็สามารถบันทึกได้เลยครับ แปลงที่ดินของนายชาติชายเป็นโฉนดนะครับ เลขที่เอกสารสิทธิ์ สี่หนึ่งหก ระวางที่ดิน สี่เก้าสามห้า ศูนย์สี่สี่หก ตรงนี้ให้เราบันทึกข้อมูลให้ครบนะครับผมหมู่ที่ตรงนี้จะเป็นหมู่ที่ตั้งของที่ดินนะครับ ซึ่งตั้งอยู่หมู่ที่เก้า จำนวนเนื้อที่หนึ่งไร่นะครับผม ราคาประเมินที่ดิน สองพัน บาทต่อตารางวา เสร็จแล้วกดบันทึกข้อมูลครับ ก็จะมีคำสั่งเพิ่มการใช้ประโยชน์แปลงที่ดินขึ้นมาให้เราคลิกเพิ่มได้เลยครับ แปลงที่ดินแปลงนี้มีการใช้ประโยชน์เป็นที่อยู่อาศัยหลังหลัก เนื่องจากนายชาติชายเป็นเจ้าของแปลงที่ดินและเจ้าของบ้านนะครับ จากนั้นคลิกใช้เองชื่อนายชาติชายชมงามนะครับ บันทึกเพิ่มเข้าไปได้เลย เสร็จแล้วบันทึกนะครับ ก็จะกลับมาหน้ารายละเอียดแปลงที่ดิน ให้เราคลิกไปที่ การใช้ประโยชน์แปลงที่ดินที่เราเพิ่มขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ บริเวณด้านขวามือก็จะมีเพิ่มรายการสิ่งปลูกสร้างขึ้นมา ให้เราคลิกหนึ่งครั้งเพื่อเพิ่มรายการสิ่งปลูกสร้างครับ ตรงนี้ใครมีรหัสสิ่งปลูกสร้างก็บันทึกได้เลยนะครับ อันนี้จะบันทึกบ้านหลังแรก บ้านเลขที่ สี่สิบแปด ประเภทบ้านพักอาศัยหรือบ้านเดี่ยวนะครับ ลักษณะสิ่งปลูกสร้างเป็นตึก จำนวนชั้นหนึ่งชั้น ขนาด สิบคูณสิบสอง อายุ เก้า ปีนะครับ เสร็จแล้วบันทึกได้เลยครับ ตรงลักษณะการใช้ประโยชน์ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยหลังๆโดยอัตโนมัตินะครับ โดยมีเจ้าของสิ่งปลูกสร้างคือนายชาติชายโฉมงามนะครับ เสร็จแล้วบันทึก แล้วมุมบนขวาสังเกตจะมีหน้าต่างกากบาทนะครับผมให้เรากดกากบาทออก เพื่อเพิ่มรายการสิ่งปลูกสร้างอีกหนึ่งหลังก็คือบ้านหลังที่สองนะครับ คลิกเพิ่มสิ่งปลูกสร้างนะครับ บ้านหลังที่สองเลขที่เจ็ดสิบเจ็ด บ้านเดี่ยวหรือบ้านพักอาศัยนะครับ ประเภทตึก จำนวนหนึ่งชั้น ขนาด สิบคูณสิบแปด อายุ สี่ ปี เสร็จแล้วกดบันทึกครับ แต่สังเกตว่าที่อยู่อาศัยยังเป็นหลังหลักอยู่ และชื่อเจ้าของยังเป็นชื่อนายชาติชายโฉมงาม ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินนะครับ ต่อมาเราจะทำการเพิ่มรายการเจ้าของทรัพย์สิน นะครับผม โดยกลับไปที่หน้าแรกนะครับ ที่เราทำไว้เราไปที่ทะเบียนทรัพย์สิน และจัดการเจ้าของทรัพย์สินนะครับ เราเพิ่มชื่อของนายสุชาติโฉมงามนะครับ ตรงนี้ เพื่อที่เราจะนำชื่อ ของนายสุชาตินะครับ มาเป็นเจ้าของบ้านหลังที่สองนะครับ บันทึกเสร็จแล้วนะครับผม ให้ไปที่ทะเบียนทรัพย์สินนะครับ หน้านี้เปิดค้างไว้ไม่ต้องเพิ่มแปลงที่ดินนะครับ เพราะนายสุชาติไม่มีแปลงที่ดิน อ่ะตรงนี้อ่ะผมผิดเดี๋ยวผมแก้ให้นะครับ ระวังด้วยนะครับ ตรงนี้ โอเค กลับมาที่หน้าทะเบียนทรัพย์สินนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรากลับไปยังบ้านหลังที่สองนะครับ หรือเลขที่เจ็ดสิบเจ็ด กดเปลี่ยนเจ้าของบริเวณมุมบนขวานะครับ จากนั้นค้นหาชื่อนายสุชาติ นะครับ คลิกเลือกชื่อนายสุชาติหนึ่งครั้ง ตรงรายชื่อเจ้าของสิ่งปลูกสร้างก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อนายสุชาติโฉมงาม จากนั้นกดบันทึกข้อมูลนะครับ ที่อยู่อาศัยนะครับ คลิกเลือกใช้ประโยชน์เอง ตรงนี้เป็นที่อยู่อาศัยหลังหลักอยู่แล้ว ไม่ต้องแก้ไขนะครับ บันทึกข้อมูลได้เลยครับ บันทึกซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อความแน่ใจ จากนั้นกดกากบาทออกได้เลยครับ บันทึกข้อมูล ต่อมานะครับ ให้เรามาเช็คโดยไปที่หน้าทะเบียนทรัพย์สินของนายสุชาตินะครับ กด refresh หน้าจอหนึ่งครั้ง สังเกตจำนวนสิ่งปลูกสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ หนึ่งหลัง ก็คือบ้านหลังที่ เจ็ดสิบเจ็ด คลิกเข้ามาดูรายละเอียดได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ตรวจสอบอีกครั้งโดยไปที่ทะเบียนทรัพย์สินของนายชาติชายนะครับ แล้วคลิก refresh หนึ่งครั้งนะครับ ข้อมูลที่เราบันทึกก็จะขึ้นมานะครับจำนวนที่ดินหนึ่งแปลง สิ่งปลูกสร้างหนึ่งหลังนะครับ ถือว่าถูกต้องแล้วครับ ในกรณีที่มีบ้านหลังอื่นๆมากกว่าสองหลัง ก็สามารถบันทึกได้โดยใช้วิธีเดียวกันเลยครับผม ขอบคุณครับ ในกรณีที่มีบ้านมากกว่าสองหลังนะครับ ก็สามารถใช้วิธีการบันทึกวิธีการเดียวได้เลยครับ โดยเพิ่มสิ่งปลูกสร้างเข้าไปยังแปลงที่ดินนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ